พรพระแก้วเรือไม่น่าพาย
เพราะอะไร
เรือมันไม่กระฉูดอ่ะ
อ๋อ
ลำสองยังวิ่งกระฉูดกว่า
เหรอ
มันดื้อพอปลายปุ๊บมันดื้อ
อ๋อ
เนี่ย
พอมาแก้วเนี่ยนะ
พรพระแก้วเนี่ย55เนี่ย พอถึงปลายปุ๊บปลายสนามมันจะดื้อ
ไม่ไปแล้ว
นั่นออกแล้วกระทิงแดงอ่ะ มันเบากว่า
แบงเขา ตรงเขาเอาวิ่งเชิดขึ้นเรื่อยเชิดขึ้นเรื่อย
ไม่ทันแล้ว
พอพระแก้วดื้อนะมะ ลำน้องเขายังเบาอยู่
ของสิงห์บุรีเนี่ยของสิงห์บุรี
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย แกเห็นที่ภาคที่วัดสุวรรณนะเขานั่งขำไม่ลุกนั่งขำ อยู่แล้วมันเหนื่อยโลก โอ้โห